พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีในประเทศไทย อีกทั้งทรงตระหนักถึงความสำคัญของสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการของเด็กและเยาวชนมาโดยตลอด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร วันที่ 29 เมษายน 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ต่างๆจำนวน 5 แห่งในวันนี้ดังนี้ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกเพทายสังเอียดเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน 411 คน คนพิการบ้านนนทภูมิอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธรพัฒน์จิรานุรักษ์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนผู้พิการรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน 435 คน ส่วนที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตระการอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิพนธ์เล้าสินวัฒนาเชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนหญิงรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน 110 คน สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจเอกอนุวัฒน์พิชาดุลเชิญสิ่งของและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน 279 คน และที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวณัชชาเหล่าหะสิรินาถเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน 281 คน ทั้งนี้ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการบำบัดทุกข์และบำรุงสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอดอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่พสกนิกรที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้